ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้โชคสองเด้งเฮงสองต่อ มีข่าวดีเรื่องบ้านรถและที่ดิน ปากเจรจาสื่อสารออนไลน์พารวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วครับ เรามาดูดวงดาวจรนะครับในเดือนสิงหาคมครับ จะส่งผลดีเช่นไรกันบ้างนะครับ และอาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้แบบละเอียดเลยนะครับ ไปฟังกันให้ครบวางแผนลงมือทำก่อน จะได้รวยก่อนครับ มีปัญหาติดตรงไหนบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับ แล้วก็มีเลขนำโชคท้ายคลิปด้วยนะครับ มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ตัวเราเนี่ยครับคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์นะตอนที่ฟังอยู่เนี่ยก่อนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมใช่ไหมครับ ยังโคจรเดินหน้า เพราะฉะนั้นรีบลุยรีบทำภารกิจให้สำเร็จได้เลยนะครับ อยู่ในเรือนพันธุไปสัมพันธ์เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินได้หมดนะครับ แต่ถ้าหลังสามสิบเอ็ดกรกฎาคมไปแล้วนะครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราจะมีการพักองศาเดินถอยหลัง เดินถอยหลังเนี่ยดีในเรื่องเก่าๆ ใครที่ยังทำงานเก่าๆไม่เสร็จกลับไปทำใหม่ ใครมีลูกค้าเก่าๆสินค้าเก่าๆปัดฝุ่นทำใหม่นะครับ ไปติดต่อเขาไปดีลเขาอีกทีเนี่ย มีเกณฑ์จะประสบความสุขความสำเร็จความเจริญความร่ำรวยนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับ ดาวศุกร์พักองศายังหมายถึงต้องดูแลสุขภาพเราด้วย มีเกณฑ์ที่จะโรคเก่ากำเริบ อันนี้ได้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้ด้วยนะ และที่สำคัญดาวศุกร์ครับ จะเดินพักข้ามราศีวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาก็คือช่วงสิ้นเดือนครับ แต่พักข้ามมาเนี่ยคือถอยหลังพักองศาเนี่ยจริงๆดีนะครับ เพราะว่าเหมือนรถมันเดินช้าครับ เรามาไม่ทันเวลาไง แต่รถเขายังรอเราอยู่และยังไม่ไป เรามาสายมาเลทแต่เราก็ยังได้ขึ้นรถยังไปถึงเป้าหมายไง เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำอะไรไม่เสร็จให้รีบทำเลยนะครับทำต่อได้และสอง ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมไปแล้วเนี่ย ดาวศุกร์ถอยหลังมาได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองครับ นั่นแปลว่า จะ ยิ่งใหญ่ดุจพระราชาก็ได้ ราชาโชคก็แปลว่าคิดฝันการใดก็ประสบความสำเร็จนะแต่ก็เหมาะกับเรื่องเก่าๆก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ดาวศุกร์อยู่ในเรือนสหัชชะได้ศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศหนาได้ปทุมเกณฑ์อีกเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมเพราะนั้นดาวศุกร์ถอยหลังยิ่งดีกับเราเพราะนั้นรีบลุยรีบทำได้เลยนะและยังไปสัมพันธ์กับดาวเกตเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปลว่ามูแล้วขึ้นทำบุญขอพรขอเทพเทวาได้นะถ้ามันติดติดขัดขัดมันได้ยากเหลือเกินถูกไหมอุปสรรคเยอะไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปภาวนานะหรือไปไหว้เทพขอพร มีสิทธิ์จะได้จะรุ่งจะปังนะครับอ่ารู้ไว้เลยนะครับตรงนี้ อ่าและนี้มาดูเรื่องการเงินครับเดือนนี้เป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะดาวการเงินเราคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายมาเป็นมหาจักรและราชาโชคได้สองตำแหน่งการเงินสองตำแหน่งหมายความว่าจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางได้อะไรเบิ้ลๆได้โชคสองเด้งเฮงสองต่อตามที่ผมบอกเลยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอะไรแบบนี้นะครับมาแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมแล้วนะลุยเลยรีบทำเลย รีบพูดรีบเจรจารีบหาเงินหาทองนะครับเพราะถ้า วันที่สิบเอ็ดถึงสามสิบสิงหาเนี่ยดาวการเงินเดินถอยหลังอีกแล้วเห็นไหมร่วมกับดาวศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบสามกรกฎาคมถึงสิบสิงหา รู้เลยนะครับเนี่ยมาฟังช่องผมผมบอกแล้วว่ารู้ก่อนรวยก่อนลงมือทำก่อนก็แปลว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีของเราก็ลุยทำเลยสิครับอย่าช้าเพราะถ้าช้าไปทำวันที่สิบห้า สิบหกสิงหาก็ ยากและขั้นตอนจะเยอะโปรเซสในการได้เงินจะยากกว่าเพราะนั้นรีบทำเลยนะครับจะได้ ประสบความสำเร็จและดาวพุธนะครับ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ นะครับ พุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำเสริมกัน ดีมาก นะครับเพราะนั้นจะไหลลื่นเหมือนสายน้ำเลยนะตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพุธไปเจอดาวเสาร์ได้คู่สมพลแสดงว่าจะดีจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ต้องลงแรงเยอะหน่อยนะครับตรงนี้นะเห็นไหมก็ทำไป แล้วเดี๋ยวดาวการเงินไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์อีกวันที่สิบแปดสิงหาอาทิตย์กับพุธก็เป็นคู่วิชาการโอ้โหเพราะฉะนั้นดูแล้วดาวการเงินเราเนี่ยอยู่ในมุมที่จะ ได้เงินได้ทองนะครับตรงนี้เตรียมตัวได้เลยนะเงินจะเข้ารัวๆและได้หลายทางได้เบิ้ลด้วยนะครับตรงนี้ยินดีด้วยถ้าพื้นดวงเดิมดาวพุธดีนะรับรองมาถล่มทลายเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อไปเรื่องโชคลาภแน่นอนโชคลาภเป็นดาวพฤหัสพฤหัสยังโคจรอยู่ในเรือน วินาศแต่ได้ราชาโชคและดาวพฤหัสจะพักยี่สิบเก้าสิงหาครับแสดงว่าก่อนยี่สิบเก้าสิงหาเนี่ยรีบลุยรีบทำเลยโชคลาภจะมีจะมาเกิดแบบลับๆแบบไม่เปิดเผยแต่ดาวโชคลาภไปอยู่บ้านดาวอังคารอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพพันธุเห็นไหมแสดงว่าเลขบ้านเลขรถเนี่ยมีเกณฑ์ออกนะครับในช่วง ที่ก่อนดาวอังคารย้ายก็คือก่อนวันที่สิบแปดสิงหาเน้นเลขบ้านเลขรถได้เลยนะครับแต่หลังวันที่สิบแปดสิงหาไปแล้วดาวอังคารจะไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าลูกหลานบริวารนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้โชคจากเด็กซื้อกับคนอายุน้อยกว่านะครับอันนี้จะโดดเด่นนะครับตรงนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมแต่ดูแล้วเนี่ย เรื่องเงินเรื่องโชคเนี่ยเดือนนี้โดดเด่น ได้สองเด้งเฮงสองต่อแปลว่าบางทีถูกเลขท้ายสองตัวถูกเลขหน้าอีกอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้รีบลุยรีบทำเลยนะดวงดาวกำลังอยู่ในมุมที่เกื้อกูลกับเรานะครับดาวการเงินเด่นเงินเป็นราชาโชคก็ได้จากผู้ชายผู้ชายให้โชคเสี่ยงโชคกับผู้ชายมาก้อนใหญ่และมาเยอะอะไรแบบนี้นะครับยินดีด้วยลุยเลยนะครับ ส่วนในเรื่องการงาน การงานคือดาวราหูราหูยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศแต่บอกข่าวดีว่าอีกไม่นานราหูจะย้ายแล้วนะครับเข้าเรือนลาภะงานจะดีขึ้นนะเพราะนั้นถ้ามีติดติดขัดขัดบ้างอะไรบ้างก็ให้ อดทนไปนะส่วนดาวเสาร์อีก ที่พักองศาตั้งแต่เดือนมิถุนาก็ยังพักในเรือนการงานเห็นไหมดาวตัวเองก็พักดาวพุธเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดสิงหาก็พักแปลว่าดูทรงแล้วเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยอย่าเพิ่งไปเปิดตัวอะไรใหม่ๆทำงานตามน้ำตามเนื้อผ้าไปก่อนจะเป็นการดีจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างก็ให้รับรู้ไว้แต่เราแก้ได้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆสินค้าเก่าๆเนี่ยไปดีลไปติดต่อสิลูกหนี้เก่าๆเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เงินได้งานจากเขาเขาจะมีเกณฑ์เอางานมาให้เราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะและเหมือนกันดาวการงานดาวราหูอยู่ในบ้านดาวอังคารอังคารไปอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมก็ไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินแล้วเสร็จแล้วก็ไปอยู่ในภพปุตตะ ก็แปลว่าจะมีโปรเจกต์งานมามากขึ้นหลังสิบแปดสิงหาไปแล้วครับเป็นงานแก้ปัญหาซะส่วนใหญ่เลยนะครับรีบลุยรีบทำนะใครจะลาออกอย่าเพิ่งออกครับเดี๋ยวมันจะลำบากนะใครทำงานประจำก็งานเยอะหน่อยหรืองานจะมีหลากหลายก็สู้หน่อยอดทนหน่อยนะครับตรงนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ ต่อมาเรื่องครอบครัวครับ ครอบครัวแน่นอนครับเป็นดาวอาทิตย์ <laughs> อาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้นะครับถึงวันที่สิบแปดสิงหาก็แปลว่ามันจะได้ยากได้เหนื่อยหน่อยนะแต่หลังสิบแปดสิงหาแล้วเป็นเกษตราธิบดีนะครับแปลว่ามั่นคงอะผมได้บอกนะว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินบางคนก็จะได้บ้านได้รถซื้อขายที่ดินเนี่ยที่รออยู่หลังสิบแปดสิงหาไปแล้วมีเกณฑ์นะครับจะได้รับข่าวดีนะหรือใครที่เสี่ยงโชคกับเลขบ้านเลขรถนี่แหละ เก่งเลยทั้งเดือนและหลังจากนี้ก็ตามเลขเดิมๆนะครับเพราะดาวพักเยอะเนี่ยเลขเดิมๆจะออกนะหรือใครมีปัญหาคาราคาซังกับ ญาติพี่น้องครอบครัวหลังสิบแปดสิงหาไปแล้วมีเกณฑ์เคลียร์กันได้ครับแหมดูแล้วข่าวดีนะเพราะดาวอาทิตย์อยู่กับดาวศุกร์ก็เป็นคู่สมพลดาวอาทิตย์ไปอยู่กับดาวพุธก็เป็นคู่มิตรเล็งกับดาวเสาร์ก็คู่ธาตุไฟเห็นไหมโดดเด่นดีนะครับลุยเลยนะครับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดิน ส่วนความรักนี่แหละอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยโอ้โหไปอยู่กับดาวไปเล็งกับดาวเสาร์ก่อนสิบแปดสิงหาเห็นไหมก็จะเหน็ดจะเหนื่อยนะครับ และเสร็จแล้ว ดาวอังคารก็ย้ายได้ตำแหน่งมหาจักรหลังสิบแปดสิงหาครับมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงเอาแล้วโอ้โหมีเหนื่อยมีลากเลือดนะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักพักได้พักนะอยู่ในภพปุตตะก็เป็นพินทุบาทอีก มีเกณฑ์เจอคนมีเจ้าของเจอคนมีตำหนิ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปสำหรับคนโสดถ้าคนมีคู่แล้วคนรักก็ทำตัวเหมือนเด็กขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยนะต้องค่อยพูดค่อยจาประคับประคองกันไปก็จะผ่านได้และอย่าไปเผลอไปติดเด็กไปมีก้งมีกิ๊กนะครับจะบันเทิงเริงรมเลยนะจะลำบากสิครับจะเลิกกันจะสร้างปัญหานะยิ่งดาวมันจะอยู่กลุ่มรักด้วยนะเรื่องความรักพลิกผันได้ง่ายอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าใจร้อนนะหรือบางคนก็ไปมีเขาเรียก ท้องก่อนแต่งเนี่ยระวังด้วยนะครับตรงนี้ไปทำคนท้องนะหรือหรือถ้ามีก็ต้องป้องกันนะครับบอกไว้ก่อน สุดท้ายครับเรื่องลูกและบริวารครับ ลูกบริวารนั่นก็คือดาวพุธครับดาวพุธได้ราชาโชคและมหาจักรหลังยี่สิบสามกรกฎาคมไปถึงนู่นเลย ข้ามไปถึงเดือนกันยาเพราะนั้นลูกบริวารพารวยได้นะครับลูกบริวารขยันขันแข็งทำมาหากินแต่ก็ต้องให้เขาทำก่อนวันที่อะไรครับก่อนที่ดาวพุธจะพักก็คือสิบเอ็ดสิงหาถ้าหลังสิบเอ็ดสิงหาลูกมีเกณฑ์เจ็บป่วยบริวารมีเกณฑ์ลาพักร้อนเป็นนู่นเป็นนี่อะไรได้ง่ายเห็นไหมถ้าเรารู้เราก็รีบทำเลยก็จะได้ผ่านได้ประสบความสำเร็จนะแต่พักแล้วอยู่ในเรือนดีเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกพักแล้วได้ราชาโชคเงี้ยก็พักนานๆไปเลยนะได้มหาจักรอะไรอย่างเงี้ยถือว่าลูกหลานบริวารดีนะครับอันนี้โดดเด่นนะ เลขนำโชคครับสี่เจ็ดสองหกห้าครับนะขอให้ชาวพฤษภเฮงๆรวยๆกันเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายเป็นภาพรวมเป็นดาวจรใช้เป็น guideline เป็นเข็มทิศได้นะครับแต่จะได้มากได้น้อยได้ง่ายได้ยากถ้าจะให้แม่นยำจริงๆนะครับต้องดูดาวตอนเราเกิดแล้วก็วันที่เราเกิดด้วยทั้งสิบดวงเลยนะครับถึงจะแบบเป๊ะๆนะครับและถ้าอยากดูแบบเป๊ะๆเจาะลึกนี่เลยครับอาจารย์เกตยินดีดูตามลูกศรลงมานะครับ add ไลน์สิครับ at sign เกตเทวาหกห้าครับนะและทำตามที่ไลน์บอกจองมาได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับและถ้าใครอยากฟังต่อให้จบยินดีครับอาจารย์จะบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีครับเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพรูปดวงเราเองนี่แหละมีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาว ทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวาร โชคลาภ ดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไร โรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทาง เพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่าง ช่วยกันแก้ปัญหา ให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคล เลขมงคล มหารวย ดูดทรัพย์ รับทรัพย์ รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบ จัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ